การฝึกผสมระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ภายใต้รหัส Hanuman Guardian สองพันยี่สิบ เป็นการฝึกตามโครงการฝึกระหว่างหน่วยทหารของกองทัพบกไทยกับกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ สำหรับเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคโดยกองทัพบกไทยได้ส่งกำลังพลเข้าร่วมการฝึกในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ หนึ่งถึงสี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาศักยภาพของกำลังพลของทั้งสองประเทศ ตั้งแต่ระดับกองพลลงมาในการปฏิบัติการทางทหาร รวมทั้งการปฏิบัติทางทหารที่นอกเหนือจากภาวะสงคราม โดยเน้นเรื่องการช่วยเหลือประชาชนและการบรรเทาภัยพิบัติเป็นสำคัญ การฝึกในครั้งนี้ กองทัพบกไทยได้จัดกำลังพลจำนวน สองพันห้าร้อย นาย จากกองทัพภาคที่ หนึ่งถึงสี่ ศูนย์การบินทหารบก และกรมสรรพาวุธทหารบก เข้าร่วมการฝึกกับกำลังพลของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย นาย จากกองพลทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังกองทัพบกสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิก โดยจัดการฝึกทางฝ่ายอำนวยการระดับกองพลน้อย การปฏิบัติทางยุทธวิธีของหน่วยทหารราบและทหารม้าในระดับกองพันถึงระดับหมู่ การยิงปืนตามทำนองรบ เทคนิคการปฏิบัติของอาวุธยิงสนับสนุน ได้แก่ ปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด การยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ การโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินปีกหมุน การส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ การต่อต้านระเบิดแสวงเครื่อง และการปฏิบัติด้านกิจการพลเรือนเป็นต้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้เพิ่มขนาดกำลังเป็นระดับกองพัน ตามแนวความคิด Pacific Pathway กล่าวคือกองทัพบกสหรัฐอเมริกาสามารถใช้ประเทศไทยเป็นพื้นที่วางกำลัง ก่อนหมุนเวียนเข้ารับการฝึกกับชาติพันธมิตรอื่นๆในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก อีกทั้งนับเป็นครั้งแรกที่มีการฝึกระดับหมวดทหารราบยานเกราะสไตรเกอร์ ซึ่งเป็นการฝึกการใช้ยานเกราะเบื้องต้น เช่น การปรนนิบัติบำรุง การใช้ทัศนสัญญาณ การบำรุงรักษา การแก้ไขเหตุติดขัด การปฏิบัติการกู้ซ่อม ยุทธวิธี เทคนิค และระเบียบปฏิบัติพื้นฐาน รวมถึงการฝึกปฏิบัติการทางการยุทธของหน่วยทหารราบยานเกราะอีกด้วย นอกจากนี้ได้จัดพิธีเปิดการฝึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พื้นที่กองทัพภาคที่ สอง ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยพลโทธัญญาเกียรติสาร แม่ทัพภาคที่ สอง และพลตรีพีท จอห์นสัน รองผู้บัญชาการกองกำลังทางบกภาคพื้นแปซิฟิกเป็นประธานร่วม ผลที่ได้รับจากการฝึกในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือและการพัฒนาทักษะทางทหารของทั้งสองประเทศ ในเรื่องการปฏิบัติการทางการยุทธวิธี การแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดภัยพิบัติและภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Smart Soldier Strong Army ของกองทัพบกไทย ที่มุ่งเน้นการพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลในทุกระดับอันจะนำมาซึ่งความแข็งแกร่งทางทหาร และความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น บนพื้นฐานของการเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันเสมอมา